สวัสดีค่ะ นี่คือ Squawk Box จาก ซี เอ็น บี ซี แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือในโลกของการลงทุนนะคะ เริ่มต้นสตาร์ทเช้าของวันอังคารด้วยภาพของตลาดที่ตอนนี้ยังดูปั่นป่วน แล้วก็สับสนนะคะ เมื่อวานนี้เราเห็นการดิ่งลงอย่างหนักของตลาดหุ้นสหรัฐ ลงรุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบสาม ปีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือว่า Black Monday นะคะ เช้าวันนี้หุ้นเอเชียก็มีทั้งแรงซื้อแรงขาย ความกังวลใจเรื่องของพิษโควิด สิบเก้า ยังไม่จบนะคะ แล้วก็กระทบทำให้สินทรัพย์ทั่วโลกนั้นปั่นป่วนค่ะ ต้องจับตาแล้วก็เอาใจช่วยหุ้นไทยนะคะ ว่าเช้านี้อาการจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เมื่อวานนี้หุ้นเราก็ตกไปมากกว่า แปดสิบ จุดนะคะ ส่วนในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เริ่มที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ยังคงน่ากังวลใจค่ะ เรื่องของการปิดเมืองปิดพรมแดนยังคงเกิดขึ้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ ล่าสุดเป็นทางสหภาพยุโรปนะคะ ที่ตัดสินใจที่จะมีมติในเรื่องของการปิดพรมแดนที่จะไม่ให้คนเข้าออกนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ซึ่งล่าสุดนะคะ จากมุมมองของประธานสภายุโรปนะคะ ก็มีการเปิดเผยเรื่องของมติในการปิดพรมแดนเข้าออกยุโรปเป็นเวลา สามสิบ วันนะคะ ซึ่งทางฝั่งของยุโรปเนี่ยก็มีความกังวลใจนะคะ จึงตัดสินใจที่จะมีข้อเสนอในการปิดพรมแดน โดยมาตรการนี้จะบังคับใช้เบื้องต้น สามสิบ วัน หรือว่าประมาณ หนึ่ง เดือน แต่ว่าพลเมือง
The European Union, in its own way,
ของชาติสมาชิกยุโรป และเจ้า หน้าที่ที่จำเป็นอย่างเช่นแพทย์พยาบาล
has a lot to offer.
ผู้ที่ขนส่งสินค้ามายังสหภาพยุโรป
We have established and time-tested
จะได้รับการยกเว้น นะคะซึ่ง
relations with many actors in the region
ประกาศนี้ก็เกิดขึ้นในขณะที่
and beyond to de-escalate the situation.
ทางการสเปนนั้นประกาศปิดพรมแดนภาคพื้นดิน ไม่ให้ชาวต่าง ชาติเข้าประเทศยกเว้นคนงาน
I'm now on my way to London. I shall meet
และการขนส่ง สินค้าซึ่งก็เพิ่มเติม
Prime Minister Boris Johnson this afternoon.
จากมาตรการปิดเมืองทั่วประเทศที่ไม่ให้คน
And of course, the situation in Iran and Iraq will also be a topic.
ออกมานอกบ้านโดย ไม่จำเป็นค่ะ ส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศส ประธานาธิบดีเอ มานูเอลมาครงก็ประกาศปิดพรมแดนของประเทศตั้งแต่
It is in our mutual interest.
J'ai décidé
เที่ยงของวันอังคารนะคะตามที่ตกลงกับชาติ
de renforcer encore les mesures
อี ยูอื่นๆ สำหรับทางฝรั่งเศสประกาศว่าสหภาพยุโรปจะปิดพรมแดนภายนอก
pour réduire nos déplacements et nos contacts au strict minimum.
ในวันอังคารนี้ไม่ให้ชาวต่างชาติเข้ามา แ ล้วก็ฝรั่งเศสจะเริ่มบังคับใช้มาตรการ
Dès demain midi,
จำกัดการเดินทาง
et pour quinze jours au moins,
อย่างเข้มงวดในวันเดียวกัน โดยให้ผู้คนประชาชนอยู่แต่ในบ้าน
nos déplacements seront très fortement réduits.
ห้ามการเดินทางที่ไม่จำเป็นเป็นเวลา สิบห้า วัน และจะมี บทลงโทษอย่างเข้มงวดสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนนะคะ
Partout sur le territoire français, en métropole
นอกจากนี้ยังปิดสวนสาธารณะและสวนหย่อมต่างๆห้ามคนรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นงานสังคมหรือครอบครัว
comme outre-mer, seuls doivent demeurer les trajets nécessaires.
ส่วนทาง กองทัพจะออกมาช่วยขนส่งคนป่วยไปโรงพยาบาล
Nécessaires pour aller faire ses courses, avec de la discipline
และจะเพิ่มโรง พยาบาลทหารอีกหนึ่ง
et en mettant des distances d'au moins un mètre,
แห่งเพื่อลดความแออัดของโรงพยาบาล
en ne serrant pas la main, en n'embrassant pas.
ส่วนทางเยอรมนีนะคะ ตอนนี้มี ผู้ติดเชื้อโควิด
Les trajets nécessaires pour se soigner,
สิบเก้ามากกว่า เจ็ดพันสองร้อย
évidemment.
ราย ก็ ประกาศปิดพรมแดนที่เชื่อม
Les trajets nécessaires pour aller travailler quand le travail à distance n'est pas possible,
ต่อกับฝรั่งเศสออสเตรเลียนิวซีแลนด์ และลักเซมเบิร์กในวันจันทร์ยกเว้นเรื่องของ
et les trajets nécessaires pour faire un peu d'activité physique,
การขนส่งสินค้าและคน ที่มาทำงานเท่านั้นนะคะ
mais sans retrouver, là encore, des amis ou des
สำหรับผลกระทบเรื่องของมาตรการ นี้ทางแองเกลาเมอร์เคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมันก็มีการประกาศ
Toutes les entreprises doivent s'organiser pour faciliter le travail à distance.
มาตรการเพื่อจำกัดการสัมผัส ติดต่อในสังคมนะ คะ หรือว่า social distance
Et quand cela ne sera pas possible, elles devront adapter
แล้วก็จะมีการ ปิดโรงเรียนปิดร้านชำที่ไม่ใช่ปิดร้านที่ไม่ใช่ร้านขายของชำนะคะปิดอาคารส่วนที่เป็นสถานที่ทางวัฒนธรรม
dès demain leur organisation pour faire respecter ces gestes barrières contre le virus, c'est-à-dire
แล้วก็สถานบันเทิงต่างๆ
protéger
และเรียกร้อง ให้ประชาชนเลิกการเดินทางในวันหยุดทั้งภายในประเทศและการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ
leurs salariés.
นี่ก็คือสถานการณ์ที่วิกฤตในสหภาพยุโรป ซึ่งมีการรายงานข้อมูลตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตที่เพิ่มรุนแรงอย่างมาก ซึ่งเป็นตัวเลขภายนอกประเทศจีนที่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดแล้วค่ะ ส่วนทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะคะได้ออกมามีมาตรการในการอัดฉีดจะมีวงเงินช่วยเหลือนะคะประมาณ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ กองทุนนี้จะให้ความช่วยเหลือประเทศต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับ ไอ เอ็ม เอฟ ตอน นี้จะทำข้อตกลง
A global problem
สี่สิบ ฉบับ ทั้งเรื่องของการเบิกจ่ายการเตรียมวงเงินล่วงหน้าประมาณ
calling for a global response. We know
สองแสนล้านนะคะการเตรียมการเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการ
the outbreak will eventually retreat,
เบิกจ่ายเงินกู้อย่างรวดเร็วในช่วงวิกฤตการณ์ซึ่งในฐานะที่
but
ไอ เอ็ม เอ ฟ นั้นเป็นด่านแรกสำหรับการป้องกัน
we don't yet know how fast this would happen.
ทาง ไอ เอ็ม เอฟสามารถใช้เงินจากกองทุนฉุกเฉินที่มี
We don't yet know
ความยืดหยุ่นในการช่วยเหลือประเทศต่างๆที่มีความต้องการ
how the virus would respond
เร่งด่วนในด้านของการชำระเงินนะคะ
when treatment and vaccine will be available on scale.
นี่ก็คือ สภากำลังที่ระดมกันเข้ามานะคะทั้งฝั่งของ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนหน้านี้ก็มี ทาง World Bank นะคะ
We also know that we have
แล้วก็เรื่องของการเข้มงวดในการเดินทางการปิดพรมแดนยังคงมีการรายงานออกมาเรื่อยๆนะ
a sound financial system,
คะ
much more resilient than it was before.
ขณะที่ทางฝั่งของแบงก์ชาติทั่วโลกนะคะนาทีนี้ก็ใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายเพื่อที่จะช่วยประคับประคองเศรษฐกิจนะคะให้รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ไปได้นะคะสำหรับมาตรการที่ออกมาจากเฟดล่าสุดเรื่องการหั่นดอกเบี้ยฉุกเฉินหรือว่า Emergency Rate Cut ที่มีครั้งที่สองในรอบสองสัปดาห์นะคะเฟดหั่นดอกเบี้ยเรียกว่าเป็นการหั่นดอกเบี้ยแบบที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินของสหรัฐก็คือลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้ดอกเบี้ยของเฟดไปอยู่ในระดับต่ำติดศูนย์ก็คือ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้า พร้อมกับอัดฉีดวงเงินในการเข้าซื้อพันธบัตรนะคะหรือว่าโครงการที่เรียกว่า คิว อี หรือว่า Quantitative Easing โดยการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะทำให้ตลาดมีสภาพคล่องมากขึ้นก็ทำให้ฝั่งของบรรยากาศของตลาดหุ้นตลาดทุนทั่วโลกนั้นค่อนข้างที่จะตอบรับกับข่าวนี้ในทางลบนะคะตลาดตกใจนะคะว่าเฟดจำเป็นต้องใช้ยาแรงขนาดนี้หรือไม่ในการกู้วิกฤตเศรษฐกิจแต่ว่าในแง่ของนโยบายการเงินก็ถือว่าจำเป็นต้องทำค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะมีผลกับการเพิ่มสภาพคล่องของตลาดการเงินแล้วก็ไม่ให้ฝั่งของตลาดที่เป็นธนาคารหรือว่าบรรดาผู้ที่เป็นผู้ที่อยู่ในระบบธนาคารระบบการเงินได้รับผลกระทบนะคะดังนั้นเรื่องของดอกเบี้ยนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมาตรการที่จำเป็นนอกเหนือจากมาตรการทางด้านการคลังที่รัฐบาลจะมีการช่วยเหลือฝั่งของนโยบายการเงินหลังจากที่เฟดนั้นนำขบวนลดดอกเบี้ยนะคะหั่นฉุกเฉินสองครั้งลงมาล่าสุดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยตอนนี้ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้า นะคะแล้วก็อัดฉีด คิว อี เข้าไปด้วยสำหรับทางแบงก์อื่นๆนะคะก็ได้เข้ามาทำตามเช่นเดียวกันนะคะสำหรับแบงก์ของออสเตรเลียก็ลดดอกเบี้ยลงมารวดเดียวนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ สองจุดห้า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางแบงก์ฮ่องกงเมื่อวานนี้ก็ลดทันทีเช่นเดียวกันนะคะ แบงก์ชาติฮ่องกงลดลงมาประมาณ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางธนาคารกลางเกาหลีใต้ Bank of Korea ก็ลดดอกเบี้ยลงมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ บี โอ เจ เมื่อวานประชุมฉุกเฉินแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะไม่มีมติในการลดอัตราดอกเบี้ยแต่จะอัดฉีดวงเงินในการเข้าซื้อพันธบัตรหรือว่าทำ คิว อี เพิ่มเติมนะคะสำหรับ บี โอ เจ เนี่ยดอกเบี้ยเขาติดศูนย์อยู่แล้วนะคะเรียกว่าติดลบด้วยซ้ำไปอยู่ที่ ศู ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นคือการทำนโยบายในฝั่งของการเงินนะคะ ก็ลดดอกเบี้ยเต็มที่อาฉีดวงเงินสภาพคล่องซื้อคืนพันธบัตรนะคะ ส่วนฝั่งของการคลังลุ้นกันเรื่องของงบประมาณของรัฐบาล การจัดงบของรัฐบาลกลางต่างๆ เพื่อช่วยเหลือปัญหาของโควิด สิบเก้า แต่ว่าฝั่งของตลาดทุนนะคะ พอเห็นการใช้นโยบายการเงินที่รุนแรง ก็ดูเหมือนกับว่าจะตอบรับในแง่ของการตื่นตระหนกตกใจ